สวัสดีนะพบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิป Random นะคะ ในหัวข้อเรื่อง Synchronicity นะคะ ข้อความนี้ถูกส่งถึงคุณหากคุณเห็นคลิปนี้นะคะ ก็นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ถ้าหากคุณเห็นคลิปนี้แล้วตัดสินใจคลิกเข้ามารับชมรับฟังนะ เพราะว่านี่คือคลิป Random นะคะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากจักรวาลส่งคลิปนี้ให้กับคุณ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นเดียวกันถ้าหากคุณตัดสินใจคลิกเข้ามาฟังนะคะเรามาดูกันนะคะ ก็คลิปนี้เต้าได้แรงบันดาลใจของชื่อคลิปมาจากไพ่สำรับนี้นั่นเองนะคะ ก็คุณจะเห็นจากหน้าปกคลิปนั่นแหละเนาะ Synchronicity นะคะ ก็คือตามความหมายก็คือเต้าเห็นในในหนังสือหลายหลายๆเล่มเขาเขียนว่าเหตุบังเอิญประจวบเหมาะนะคะ Synchronicity ประมาณว่าเหตุบังเอิญประจวบเหมาะความบังเอิญพ้องพานประมาณนั้น <laughs> ภาษามันดูโบราณนิดนึงนะคะก็คือมันจริงๆมันไม่มีมันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกนะเพื่อนๆนะคะ บนโลกใบนี้นะคะมันมีเหตุและผลของมันเสมอในการเกิดขึ้นนะการที่คุณได้ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญเนาะนะคะเรามาดูกันนะคลิปนี้เต้าตั้งใจว่านะคะ จะส่งสารว่านะไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณในช่วงเวลานี้นะนี่คือข้อความจริงๆนะคะ แต่ว่าใช้วิธีการตั้งชื่อให้ดึงดูดนะเพื่อที่จะมาดูว่าข้างในเนี่ยกำลังจะบอกอะไรนะคะอันนี้คือชื่อคลิปที่แท้จริงเนาะนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้จะเป็นการอ่านเป็นยาวๆไปเนาะเว้นแต่ว่าเต้าจะไม่เข้าใจหน้าไพ่นะทุกคนนะคะก็ถึงจะได้ออกไปเปิดสมุดคู่มือก่อนนะคะเท่านั้นเองเนาะประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้นะเอ่อเต้ามี Facebook นะคะชื่อว่านะ Red Lips Telling นะคะใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะถ้าคุณรับชมมาทาง YouTube เนี่ยหรือถ้าคุณรับชมมาทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะกำลังใจดีๆนะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักนะคะที่มีให้เต้าเสมอมาเลยนะคะยังไม่เอายังไม่ได้อธิษฐานเลยนะ อ่ะเรามาดูกันนะเพื่อนๆนะคะ Synchronicity นะคะข้อความนี้ถูกส่งถึงคุณหากคุณเห็นคลิปนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณในตอนนี้นะต้าจะขออ่า ความหมายของการ์ดนะคะ Synchronicity นะห้าใบด้วยกันเนาะนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับชีวิตคุณในตอนนี้นะคะ ขอการ์ดห้าใบ Speed Brother นะคะ Trust Spring นะคะ Change โอเค ว้าว สารดูดีจังเลยทุกคนนะคะ อืม ตอนนี้คือเต้า คือเต้าปล่อยให้พลังงานของไพ่นะคะ เขา pop up ข้อความขึ้นมาในหัวเต้าเนาะนะฮะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิด เพิ่มเติมสำหรับไพ่ tarot นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณในตอนนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณในตอนนี้เนาะ ขอเจ็ดใบนะคะ ขอเจ็ดใบนะคะ ว้าว <laughs> ขนลุกเพื่อนๆ Ten of Swords นะคะ ไพ่สำรับนี้เป็นสำรับที่เต้าชอบมากๆสำหรับนึงเขามีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆนะคะ เออ อุ๊ย ขนลุกทุกคน Death and Rebirth นะคะ ไพ่เขาทำงานสอดประสานกันมากๆเลยนะฮะ อ่ะ โอเค Four of Pentacles Page of Pentacles Strength นะฮะ โอ้ พลังงานคุณสวยจังนะคะเพื่อนๆ พลังงานคุณสวยจังเลย Strength โอ้ย Ten of Cups สิบ สิบ นะ ขึ้นมาสองใบเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบ Five of Pentacles นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูความหมายของไพ่ด้านบนสักเล็กน้อยนะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ อ่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เรามาดูกันนะ ขออนุญาตทวนไพ่นะที่คุณได้รับนะ SYNCHRONICITY นะ ข้อความนี้ถูกส่งถึงคุณหากคุณเห็นคลิปนี้นั่นเองนะ คุณได้ไพ่ Speed นะคะ Brother นะคะ Trust นะ Spring นะ Change นะคะ แล้วก็อันนี้ไพ่สิบดาบนะ Death นะคะ อ่า สี่เหรียญนะ Page of Pentacles นะ Strength นะคะ สิบถ้วยนะคะ แล้วก็ห้าเหรียญนะคะ อ่ะ Energy ที่เราเห็นอย่างแรกเลยนะคะ ตัวตนของคุณเนาะ Ten of Swords นะคะ รับรู้ถึงพลังงานการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือบางท่านเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับคุณเรียบร้อยแล้วในช่วงเวลานี้นะ โอ้ มัน มันมาหลายใบมากทุกคนนะ สิบดาบนะคะ Death นะคะ Change นะ โอ้ แบบว่า <laughs> ไพ่ทำงานสอดคล้องกันดีมากๆ แม้จะคนละสำรับก็ตามทีนะคะ โอ้ มีสารอยากจะบอกคุณจริงๆนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เต้า เต้ารับรู้ว่าบางท่านอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตนะ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงที่บางทีคุณอาจจะไม่เคยพบ ไม่เคยเจอมาก่อน อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตสำหรับคุณก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่คุณไม่คุ้นเคยนะ เป็นเรื่องที่มัน มันเกินความคาดหมายของคุณก็ได้นะคะ เอ่อ เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสำหรับคนที่ ที่คนคนหนึ่งจะเคยเจออะ เออ ใน ในชีวิตนี้อะเนาะ ประมาณนั้นนะคะ คือเรารับรู้ว่าบางท่านอาจจะเป็นการสูญเสียในเรื่องของงาน บางท่านเป็นการสูญเสียในเรื่องของใครบางคนนะ คน คนรักครอบครัว อันนี้ในที่นี้อาจจะหมายถึงการ การจากเป็นก็ได้ หรือว่าจากแบบเสียชีวิตก็ได้นะคะ เอ่อ รับรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มิติใหญ่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ แล้วบางท่านเนี่ยอาจจะ ตั้งตัวไม่ทันในช่วงแรกนะ หรือว่าเกิดสภาวะของความแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เศร้าหมอง หดหู่ ท้อแท้ใจ อะไรแบบนี้นะคะ เออ เป็น เป็นสภาวะที่ ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มัน มันทำ มันทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกเหนื่อยมากๆ อะไรอย่างเงี้ย กับชีวิตว่า เอ้ย ทำไมเราถึงเจอเรื่องแบบนี้นะคะ เออ มันเป็นประมาณนั้นนะ เออ อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยต้องไม่รู้ว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เออ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้เนาะ เออ ให้ไกด์ว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่มากๆที่ ที่คนคนหนึ่งจะรับมือได้นะคะ แต่คุณก็รับมือกับมันอยู่เนาะนะคะ เออ นะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องมองเห็นคือมันมีไพ่ Brother ขึ้นมานะคะ บางท่านจะเป็นกรณีแบบนี้ เอ่อ อาจ อาจจะมีเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าไม่เข้าใจกันกับครอบครัว ใครบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นพี่ชายเหมือน เหมือนในการ์ดก็ได้ แต่บางคนเป็นพี่ชายก็ได้นะคะ พี่ชายน้องชายอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ลงรอยกันกับพี่น้องเนาะ หรือคนในครอบครัวประมาณนั้นนะคะ อืม เกิดเรื่องราวบางอย่างนะคะ อืม หรือแบบว่าเป็นอื่นๆก็ได้นะคะ อื่นๆก็ได้ แต่ต้องเห็นเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ เออ อย่างแรกเลยนะ บางท่านอาจจะเป็นการสูญเสียงานเดินออกมาจากนะ สถานการณ์เก่าๆเดิมๆนะคะ เนี่ย เป็น energy ของคนที่หันหลังให้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คุณเดิน เดินออกมาแล้ว เดินทางออกมาแล้วนะคะ เออ เหมือน เหมือนละทิ้งสิ่งเก่าๆเอาไว้เบื้องหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้ ชีวิตกำลังที่จะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายใหม่ การเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณมองเห็นไหมสิ่งที่คุณกำลังจะเดินไปเริ่มต้นใหม่คืออะไรนะคะ ไพ่ Death and Rebirth เห็นไหมนะ เหมือนคุณกำลังจะเดินไปสู่สิ่งเนี้ย สิ่งที่มันเป็นแสงสว่างเป็นดวงดาวที่อยู่ข้างหน้าคุณน่ะนะคะ เอ่อ ต้องรับรู้ว่าหลังจากสถานการณ์เนี้ยนะคะ ต้องบอกเลยนะ สถานการณ์เนี้ย อันเนี้ยต้องรับรู้อย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณแล้ว ที่คุณจะได้เจอในชีวิตนี้นะ ที่คุณจะมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ เออ นะ เออ เป็น เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าคุณผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้เนี่ยนะคะ หลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมันจะเป็นปัญหาแบบ ขี้ปะติ๋วอะ เออ ใช้คำนี้ได้นะ แล้วก็ขี้ ขี้ปะติ๋วอะ คือคุณจะสามารถที่จะแก้ไขมันได้ค่ะ อืม เพราะนี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดที่คุณจะได้เจอในชีวิตนี้แล้วนะ ต้องรับรู้ว่าแบบนั้นนะคะ เอ่อ มันเหมือนกับว่าช่วงก่อนหน้านี้ ปัญหาเหล่านี้หรือสิ่งที่คุณเผชิญเนี้ยมันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยหยุดชะงักนะ รับรู้แบบนั้นนะคะ มันหยุดชะงัก แล้วก็ บางบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดเดิม มามาเป็นระยะเวลานาน อาจจะผูกติดกับสถานการณ์นี้มาเป็นระยะเวลานาน อยู่จุดนี้จุดเดิมมาเป็นระยะเวลานาน ชีวิตไม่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 เติบโต ไม่ก้าวหน้า หรือว่า มันไม่ได้ไปไหนเลยอะมามาเป็นระยะเวลานานแล้ว อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แต่เหมือนหลังจากเนี้ยคุณผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปอะค่ะ สิ่งที่เต้า รับรู้คือมันจะมีช่วงเวลาของการตั้งตัวของคุณนะ บางท่านเนี่ยอาจจะต้องทำใจ อาจจะต้องใช้เวลากับมันในการที่จะเยียวยาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณหันหลังให้นี้จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เออ แต่ว่าเหมือนไพ่บอกว่ามันจะมีระยะเวลาที่คุณจะต้อง ตั้งสติตั้งหลักอยู่กับตัวเองนะคะ เออ บางท่านเนี่ยเหมือนคุณจะค้นพบสัจธรรมอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณอะเนาะ หลังจากที่ผ่านสถานการณ์เลวร้ายมา สถ- สถานการณ์ที่ไม่ดีมา สถานการณ์ที่มันวัดใจคุณอะ เออ นะ วัด วัดชีวิตคุณอะ เออ นะคะ นั่นแหละ คุณ คุณจะได้กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ อืม จากเมื่อก่อนนี้คุณอาจจะ อาจจะเหมือนกับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใช่ไหม อาจจะไม่ได้มีเรื่องเชิงจิตวิญญาณเข้ามา หรือว่ายังไม่ได้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องของจิตวิญญาณอะไรใดๆเลยนะ แต่ว่าบางท่านมันจะเป็นลักษณะที่แบบปัญหาที่เข้ามามันจะวัดใจคุณแล้วมันจะทำให้คุณตื่นรู้ในชีวิตมากขึ้นนะ เข้ามาอยู่ในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ เข้าใจสภาวะตัวตนภายในของตัวคุณมากขึ้นนะ เออ ทำให้คุณเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตนะ อยู่ในฐานที่มั่นของตัวเอง แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ คุณ คุณจะเข้าใจว่ามันเป็นความธรรมดาของชีวิตที่มันเกิดขึ้นอะเนาะ เออ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอปัญหา เจอเรื่องราวทุกข์นะ เจอความทุกข์ เจอปัญหา เจออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมัน มัน มันจะต้องผ่านไปให้ได้ แต่ละคนมันก็มีแบบดีเทลไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ย แต่เรารับรู้ว่า สิ่งนี้แหละมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น แล้วคุณจะก้าวเข้ามาสู่ ภายในของตัวเองอย่างแท้จริงอะค่ะ เออ แบบจะ จะรู้ รู้จักตัวตนภายใน รู้จักแบบที่มั่นของตัวเอง รู้จักความสุขของตัวเอง รู้จักสภาวะปกติของตัวเอง เออ ประมาณนั้น เหมือน เหมือน คือถ้าเรารู้ว่าหลังจากสถานการณ์เนี้ย คุณจะรู้ว่าชีวิตที่ปกติสุขจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นยังไง เออ นึกออกไหม ชีวิตที่ปกติสุขจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นยังไง บางท่านอาจจะโหยหาแสวงหาความสุขเนาะ จากวัตถุ จากอะไรนู่นนี่นั่น ภายนอกรอบตัวนะคะ แต่พอมันเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นกับคุณปุ๊บอะ มันวัดชีวิตคุณอะ แล้วพอคุณผ่านมาไปได้ คุณ คุณจะกลับกลายเป็นคนที่มองอะไรมันกลายเป็นความสุขเล็กๆในชีวิตได้หมดเลย แม้กระทั่งเห็นดอกไม้บานคุณก็ยิ้มได้แล้ว เห็นแบบว่าน้องแมวหยอกกันนะ คุณก็ยิ้มได้แล้ว ตลกหัวเราะได้แล้ว เห็นใบไม้ไหวคุณก็ยิ้มแล้วคุณมีความสุขแหละ อะไรเล็กๆน้อยๆมันกลายเป็นสิ่งที่คุณเก็บเอามา เขาเรียกว่าอะไรใส่ใจอะในชีวิตอะ ที่มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ จากเมื่อก่อนคุณอาจจะแบบมองหาแสวงหาในเรื่องของวัตถุ แต่พอมันเกิด จุดเปลี่ยนในชีวิตอะ มันเหมือนคุณจะค้นพบสัจธรรมอะ เออ หลังจาก หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้หรือปัญหานี้ที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะ คุณจะค้นพบสัจธรรมบางอย่างแล้วว่า จริง จริงๆชีวิตมันง่ายแค่นี้เอง แค่กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ ทำ ทำความเข้าใจชีวิต แล้วก็จริงๆชีวิตมัน มันเรียบง่าย ความสุขนะมันง่าย มันง่ายแค่นี้เอง เราไปแสวงหาอะไรก็ไม่รู้ เออ ประมาณนั้นนะคะ เนี่ย เนี่ย ห้าเหรียญเนี่ย อันเนี้ยต้องรับรู้ว่าบางท่านน่ะมีความรู้สึกแบบลึกๆ คือเหมือนโหยหาอะไรสักอย่างนะคะ ยิ่งวิ่งตามยิ่งหาไม่เจอ ยิ่งงงนะ เออ ประมาณนั้นนะคะ บางคนแสวงหาความสำเร็จ แล้วยิ่งแบบบางท่านเนี่ย ต้องรับรู้ว่าบางท่านน่ะคุณอาจจะประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะในชีวิต แล้วทีเนี้ยพอคุณไป ไปสู่จุดนั้น นั้นแล้วอะ ทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า อ๋อเนี่ยเหรอ <laughs> นึกออกไหม คือคล้ายๆกับว่าจะเปรียบเทียบว่าไงดี สมมติว่าบางคนเนี่ย มีเป้าหมายว่าอยากเลื่อนตำแหน่งมากๆ ฉันอยากได้ ได้ตำแหน่งนี้มากเลย เออ อะไรแบบนี้นะ แล้วทีเนี้ยพอคุณไปสู่จุดนั้นจริงๆอ่ะ เอ้า มันก็แค่นี้เองเหรอ เหมือนมีความสุขแค่ชั่ววูบแบบว่า เอ้ย โอเค เราได้ตำแหน่งนี้แล้ว โอเค เงินเดือนเราขึ้นแล้ว อะไรเงี้ย เอามันก็แค่นี้เองเหรอ อะไรเงี้ย <laughs> นึกออกไหม มัน มันเหมือนกับคล้ายๆกับว่า พอคุณไปสู่จุดที่คุณประสบความสำเร็จหรือว่า หรือว่าคุณคิดว่าคุณได้สิ่งนี้แล้วคุณจะมีความสุขอะ พอคุณไปถึงสิ่งนั้นจริงๆแล้วมัน มันเหมือนกับว่ามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดอะ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่มีความสุขนะ แต่พอแบบไปถึงจุดนั้นจริงๆแล้ว อ๋อ มันคือแค่นี้เองเหรอ อะไรเงี้ย นึกออกปะ เออ เป็นอารมณ์ประมาณนั้น แล้วจริงๆแล้วเราตามหาอะไรกันแน่ ความสุขในชีวิตมันคืออะไร จริงๆมันไม่ใช่ตำแหน่งนี้ที่เราต้องการนี่นา แล้วมันคืออะไรกัน อะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือนบางคนน่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มัน มัน มันจะ ทำให้คุณตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นน่ะ แล้วสุดท้าย สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็ต้องวนกลับมา แล้วก็มาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เออ จริงๆแล้วมัน มันก็คือแค่นี้เองเนาะชีวิตนะ กลับมาอยู่ในฐานที่มั่นของตัวเอง แล้วก็ แล้วก็เป็นตัวเองที่แท้จริงอ่ะ ไม่ ไม่ได้ถูก force โดยผู้คนรอบข้าง หรือว่าอะไรแบบนี้ว่า เอ้ย เราต้องมี ต้องเป็น ต้องทำแบบนี้นะ เราต้องขึ้นตำแหน่งนี้ให้ได้ภายในปีนี้นะ เออ อันนี้แปลว่าสำเร็จนะ อะไรแบบเนี้ย เหมือนกับว่ารูปแบบของความคิดของคุณจะเปลี่ยนไปภายใต้การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ หรือว่าปัญหานี้ที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ คุณจะมองรูปแบบชีวิตนะ เปลี่ยนไปหลังจากนี้นะเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่ต้องมองเห็นคือ ช่วงเวลานี้เนาะเนี่ยฮะ เอ่อ หลังจากที่คุณแก้ปัญหาหรือว่าอยู่กับปัญหาบางอย่างเนี่ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ย คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วทีนี้หลังจากเนี้ย จากที่คุณตั้งคำถามว่า เอ้ย ทำไมชีวิตมัน มันไม่ไปไหนเลย มันไม่เติบโต มันไม่นู่นนี่นั่น อะไรใดๆก็ตาม หลังจากเนี้ยพอคุณเก็ตแล้วอะว่าชีวิตจริงๆความสุขคืออะไรนะ ความเรียบง่ายนั่นเองนะคะ หลังจากเนี้ยชีวิตคุณอะจะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ มองเห็นพัฒนาการหรือว่าการเติบโตในแง่ที่มีความหมายมากขึ้น ต้องมองว่าแบบนั้นเนาะ ไพ่สปีดขึ้นมา อันเนี้ยเต้ารับรู้ถึง ถ้าใคร ถ้าใครผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อะ มันเหมือนชีวิตคุณจะปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วชีวิตคุณจะเติบโตแบบ แบบก้าวกระโดดมากขึ้น จากความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ก้าวไปไหนเลยอะ มา มานานแล้ว บางคนอาจจะหลายปีแล้วนะคะ หลังจากเนี้ยพอคุณเก็ตแล้ว คุณเข้าใจแล้วความสุขใน ใน ในความรู้สึกของคุณอะคืออะไร ในชีวิตของคุณคืออะไรอะ แล้วชีวิตคุณจะกลายเป็นแบบว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยอะ หลังจากนี้นะคะ เอ่อ สิ่งที่เต้ามองเห็นคือไพ่อะอยากจะแนะนำคุณว่าให้คุณอะทำความเข้าใจ เอ่อแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรวางใจมีความเชื่อในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะเออไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกเดินเส้นทางไหนก็ตามนะอันนี้เป็นบางทีบางท่านกำลังกำลังเลือกที่จะทำหรือว่าเลือกที่จะเดินในเส้นทางใหม่ๆนะกำลังที่จะ set up ตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับกำลังกำลังที่จะเขาเรียกว่า rebirth อะเนาะนะเกิดใหม่นะบนเส้นทางใหม่นะคะกำลังจะทำอะไรสักอย่างนะไพ่บอกว่าขอให้คุณใส่ความเชื่อมั่นนะลงไปเยอะๆนะคะไว้วางใจในจักรวาลแล้วก็เชื่อมั่นในตัวตัวของคุณ นะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะเนี่ยไว้ไว้วางใจในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เรื่องบางเรื่องจำเป็นจะต้องเกิดเพื่อให้คุณเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะดังนั้นไม่ไม่ต้องตั้งคำถามเลิกตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเราทำไมแบบเราต้องมีปัญหาแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้นู่นนี่นั่นนะคะเลิกโทษเพราะว่าสิ่งที่จะบอกก็คือมันมันเป็นบทเรียนที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ก่อนที่จะก้าวไปสู่ step ต่อไปประมาณนั้นนะไพ่ trust เนี่ยนั่นแหละนะให้คุณไว้วางใจนะคะในจักรวาลไว้วางใจบนเส้นทางของคุณแล้วก็ความสามารถของคุณด้วยเนาะ ไพ่สปริงอันนี้ต้องรับรู้ว่า เออเหมือนสถานการณ์ของคุณจะดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยในช่วง spring spring ก็คือฤดูใบไม้ผลิใบไม้ผลิต้าจะชอบนึกถึงแบบช่วงมีนาเมษาพฤษภาประมาณนี้นะคะ อืมขอเป็นทางยุโรปก็แล้วกันเนาะเออ เนี่ยมีนาเมษาพฤษภาประมาณนี้สปริงใบไม้ผลินะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นหรือว่าคุณจะเริ่มเจอโอกาสใหม่ๆนะคะจุดมุ่งหมายใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆนะคะหรือ energy คุณจะ strong มากขึ้นนะเออถ้าถ้าพูดถึงมีนาเมษาพฤษภาก็เป็นช่วงนี้แหละที่เต้าลงคลิปเนาะแต่ว่าคลิปนี้มันเป็น timeless นะไม่ว่าคุณจะเจอในช่วงเวลาไหนก็ตามนะคะเอออันเนี้ยกล่าวถึงช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาก็แล้วกันช่วงสปริงนะนะคะคุณคุณจะเริ่มมองเห็นการเติบโตมองเห็นเส้นทางมองเห็นแสงสว่างสำหรับชีวิตของคุณไพ่ใบนี้อาจจะกำลังแนะนำให้คุณนะคะไป เที่ยวหรือว่าใช้เวลากับธรรมชาติในช่วงสปริงนะใบไม้ผลินะคะเออจะช่วยชาร์จพลังเออให้กับคุณเนาะ ประมาณนั้นนะแล้วก็ สิ่งที่ต้าจะบอกก็คือนะคะเอ่อถ้าใครบางคนคุณ มีปัญหากับครอบครัวอย่างอย่างที่พูดไปตอนต้นเนี่ย brother นะคะสมาชิกในครอบครัวพี่ชายน้องชายนะเอ่อใครสักคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณนะความไม่ลงรอยกันไม่เข้าใจกันนะคะเร็วเร็วๆนี้จะกลับมาคืนดีกันนะสิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเคลียร์กันได้กลับมาเข้าใจกันนะแล้วก็รักกันดีเหมือนเดิมนะแน่นแฟ้นกันเหมือนเดิมนะในครอบครัวนะคะไม่ต้องเศร้าใจกังวลใจไปนะคะ เอ่อเราเห็น energy ว่าหลังจากเนี้ยนะคะอีกไม่นานเนาะไพ่ strength ใบเนี้ยเป็นของคุณโดยแท้จริงจะบอกให้นะคะไพ่ strength ใบนี้เป็นของคุณอย่างแท้จริงนะคือหลังจากที่คุณกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองอยู่ในฐานที่มั่นแล้วก็มองเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวคุณนะคะ สิ่งนี้จะกลายเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะเป็นนะไพ่ strength คือไพ่ของคนที่มีพลังงานภายในในระดับสูงนะกล่าวคือแบบ ใช้คำว่าไงอ่ะคุณจะรู้ว่าตัวเองมีของแล้วคุณจะรู้ว่าตัวเองจะเอาของมาใช้ใช้อะไรอ่ะเออประมาณนั้นนะมันมีเครื่องหมาย infinity อยู่ตรงนี้ด้วยตรงแขนเห็นปะ เออกำลังบ่งบอกถึงภูมิปัญญาของคุณเนี่ยมันมีไม่มันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เออไพ่กำลังจะบอกว่าหลังจากเนี้ยที่ที่ที่เต้ารู้สึกว่าปัญหาเนี้ยที่คุณกำลังเผชิญเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ไพ่ Strength เนี่ยทำให้เต้ารับรู้ว่าถ้าคุณผ่านนะคะเรื่องราวเหล่านี้ไปได้นะคะ เอ่อไพ่ห้าเหรียญเนี่ยคุณผ่านไปได้นะไพ่สิบดาบคุณผ่านไปได้ไพ่ Death คุณผ่านไปได้นะคะคุณจะกลายเป็น Strength เหมือนคล้ายๆแบบ feel แบบว่านกฟีนิกซ์อะเออแบบเกิดใหม่อะเออประมาณนั้นนะคะแล้วก็กลายเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเข้ามาวัดคุณอะนะทำอะไรคุณไม่ได้สักเรื่องนะคะสักอย่างนะคะอืมเหมือนคุณจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่าเดิมแล้ว เข้มแข็งผนวกกับคนที่เข้าใจชีวิตด้วยอะค่ะอืมคือคือไม่ใช่คนที่แบบว่าเข้มแข็งแบบทื่อๆนะแต่ว่าเป็นคนที่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะมีประสบการณ์เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ชีวิตแล้วก็สามารถที่จะนำประสบการณ์เหล่านั้นน่ะมาใช้ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตแล้วก็ไปต่อกับชีวิตได้ประมาณนั้นนะ คือต้องรู้สึกประมาณนั้นนะคะอืม ประมาณนี้ทุกคนคือจะบอกว่า ไพ่ที่ต้องรับรู้ชัดมากนะ ไพ่สองใบเนี้ย คุณคุณเห็นพลังงานของผู้หญิงที่กำลังหลับตาแล้วก็กอดอะไรสักอย่างไหมคล้ายๆกันนะไพ่สองใบเนี้ยนะคะ เนี่ยคือ คล้ายๆกับว่าเขากำลังจะบอกว่าให้คุณเนี่ยกลับมาอยู่ กับตัวเองต้องพูดบ่อยมากเลยกลับมาอยู่ในฐานที่มั่นของตัวเอง อยู่กับตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองทำความเข้าใจตัวเองเยอะๆนะคะถ้าบางคนที่กำลังสับสนอยู่ว่าต้องการอะไรเนี่ย จริงๆจริงๆไพ่ใบนี้มันมีคีย์บอกอยู่นะ ห้าเหรียญจริงเป็นไพ่ที่ไม่ดีนะเป็นไพ่ไม่ดีนะคะแต่ว่า อย่างที่เต้าบอกอะ meaning ของไพ่สำรับเนี้ยนะมันลึกซึ้งมากๆคุณเห็นไหม จริงๆแล้วอะนะคะเอออย่ามัวจมจ่อมอยู่กับความเศร้าสิ่งที่เป็นปัญหา หรือคลุกอยู่กับอืมสิ่งที่มันเป็นปัญหามากจนเกินไปจนแบบคุณคุณไม่มองฟ้ามองดินไม่มองรอบข้างไม่มองภายนอกเลยนะคะ คุณเห็นกุญแจไหม <laughs> คุณเห็นกุญแจไหมนี่ กุญแจอยู่ด้านหลังนะคะเหมือนผู้หญิงคนนี้เขาถูกขังอยู่ในห้องเนาะเนี่ย แล้วก็ไปไหนไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันมีกุญแจอยู่ตรงนี้นะคะแค่เอากุญแจไปเปิดแล้วก็เดินออกไปเท่านั้นเองนะเออประมาณนั้นนะคะอย่ามัวแต่คลุกอยู่กับตัวปัญหาจนกระทั่งแบบว่า ลืมที่จะแบบมองหารอบๆข้างนะคะเออ <laughs> บางทีมันแค่นี้เองนะหนทางในการแก้ไขปัญหาประมาณนั้นนะคะอืมพยายามกลับมาอยู่กับตัวเองเยอะๆคุณจะได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นนะว่าควรจะทำอะไรหรือว่าไปทางไหนต่อนะใช้ความเชื่อมั่นเยอะๆนะคะไพ่อยากบอกแค่นี้นะคะ ประมาณนี้นะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเพื่อนๆนะที่ <laughs> ถูกดลใจให้เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรนะคะเรารับรู้ว่ามันหนักอยู่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆมาเล่าให้เต้าฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะก็เป็นกำลังใจให้จริงๆแล้วสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะเต้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ